สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์ครับ แอนนี่บรูคพูดชัดเจนพ่อของลูกเป็นใคร ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับนักแสดงสาวอย่างแอนนี่บรูคที่ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเดินไม่ได้ และลูกชายน้องทีคายุเพียงลำพังครับ หลังเคยมีประเด็นดราม่าร้อนฉ่านะครับว่าใครเป็นพ่อของลูกชาย แต่กระนั้นครับถึงแม้ว่าชีวิตของแอนนี่บรูคจะลำบากขนาดไหน แต่เจ้าตัวก็พยายามดิ้นรนหางานและหาเงินครับ เพื่อมาเลี้ยงลูกและแม่ให้ดีที่สุด โดยเจ้าตัวครับได้ปรับวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองครับ เพื่อให้ความเป็นอยู่ของลูกชายหรือว่าน้องที่คายุนั้นดีขึ้น แต่ถึงทุกวันนี้เจ้าตัวก็ยังโดนดราม่าถามว่าใครเป็นพ่อของลูกชาย ล่าสุดนะครับทางด้านของแอนนี่บรูคครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวครับ ตอนนี้ลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว เขา move on แล้วนะ ก็อยากจะบอกพวกเขาว่า move on เถอะ แยกย้ายกันไปทำมาหากินกันเถอะ มันสิบกว่าปีมาแล้ว ยังอยู่กันที่เดิมอีก ไปมีชีวิตกันได้แล้ว อย่ายึดติด ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ